สาเหตุที่อัลลอฮฺเพิ่มพูนทรัพย์สินให้กับบ่าว ก็เพื่อให้ใช้เป็นเครื่องมือ ในการทำอิบาดัตรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลครอบครัวเครือญาติ ซะกาต ฮัจญ์อุมเราะห์ การใช้จ่ายงานศาสนา และในหนทางของอัลเลาะห์ทุกรูปแบบ หากทรัพย์สินที่มากมาย ตกเป็นของคนดี ก็จะเป็นเครื่องมือ ให้เขาขยายความดีงามได้มากขึ้น แต่ถ้าหากทรัพย์สินที่มากมาย ตกเป็นของคนไม่ดี ก็จะเป็นเครื่องมือ ให้เขาขยายความชั่ว ก่อความเสียหายบนหน้าแผ่นดินได้มากขึ้น วันนี้อยากชวนพี่น้องดูอา ขอทรัพย์ของเราที่อัลเลาะห์เพิ่มพูนประทานให้ เป็นทรัพย์ที่มีบารอกัต และได้ใช้จ่ายไปในหนทางที่อัลเลาะห์พอใจ เพื่อเพิ่มพูนความดีให้แก่พวกเรา เนื้อหาบทความไฮยาลิตี้เซ็นเตอร์ อัลฮัมดุลิลละห์ ขอพระองค์ให้เราเป็นผู้ที่มีริสกีอย่างพอเพียง เพื่อจะได้ดูแลคนอื่น และใช้จ่ายในหนทางของพระองค์ด้วยเถิด อามีน